สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอดูอดีตของชาวราศีตุลลัคนาตุลด้วยนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ สิบไม้เท้านะคะ หนึ่งเหรียญ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎ มีน พิจิก คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ น่าจะพยายามในความสัมพันธ์นี้อย่างหนักนะคะ เหมือนกับว่า เหมือนกับคุณได้โอกาสอะ เหมือนกับได้โอกาสที่ ที่จะได้พูดคุยกับคนคนนี้นะคะ แล้วคุณมีความพยายามในความสัมพันธ์ คุณมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะ ที่ ที่คุณจะได้จากเขานะคะ ถามว่ามัน มัน มันง่ายไหม มันไม่ได้ง่ายค่ะ <clears throat> คุณ คุณต้องสู้ ต่อสู้กับอะไรต่างๆ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า หน้าที่การงานแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า บางคนนะคะ อยู่ อยู่ อยู่คนละประเทศนะคะ เอ่อ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ง่ายนะคะ เอ่อ แต่ว่าก็ยังพยายามที่จะ ที่จะพัฒนากันไปนะคะ อืม เพราะคุณละ คือเหมือนกับว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอะค่ะ ใช่ มันมีอุปสรรคก็จริง มันลำบากก็จริง มันยากก็จริง แต่คุณและเขาก็พยายามที่จะผลักความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้า ยัง ยังพยายามที่จะ เอ่อ ให้โอกาสเป็นโอกาสซึ่งกันและกันนะคะ อืม ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุล ลัคนาตุลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนเร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้นะคะ จะได้รับฟังได้ชัดเจนเนาะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไพ่เด็ดนะคะ ชาริออตค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก โดดเด่นมากๆในชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ราศีกรกฎลัคนากรกฎ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่ง อาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ในช่วงกลาง ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนกันยายน เพราะว่าอะไร เพราะว่า อุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติจริงๆนั่นแหละ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ หรือถ้า ถ้าหากว่าไม่ใช่ชาวต่างชาติ ก็อาจจะเป็นคนที่มีอุปสรรคในด้านระยะทางนะคะ ปัญหาความสัมพันธ์ในด้านระยะทางอยู่ไกลกันนะคะ อยู่ อยู่ไกลกันมากๆ เอ่อ แล้วก็ เวลาไม่ตรงกัน นะคะ เวลาระยะทางนะคะ ไม่ตรงกัน ถ้าหากว่าอยู่ในประเทศไทย อยู่ในประเทศเดียวกันนะคะ ก็เวลาในการ ทำงาน เวลาในความสัมพันธ์ไม่ตรงกัน อย่างบางคนทำงานกลางคืน บางคนทำงานกลางวันนะคะ บางคนเดินทาง คือต้อง ต้อง ต้องทำงานโดย โดยการเดินทางตลอดเวลา ไม่มีเวลาปล่อยปละละเลยคู่นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้นะคะ คิดมากฟุ้งซ่านด้วยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิด เกิด เกิดการแบบไม่เข้าใจกัน มีปากเสียงกัน ทะเลาะกันง่าย อารมณ์ก็เหวี่ยงด้วยขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์นะคะ แล้วก็คำพูด รวมถึงมีปัญหาในเรื่องราวของระยะทางแล้วก็เวลาที่ไม่ตรงกันด้วยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการระแวงนะคะ เกิดการแบบคิดมากคิดไปเองไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้ ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรก หกเหรียญค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ หกไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่แปด ถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะคุยกับชาว ธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มันรู้สึกว่าในอนาคตอะถึงแม้ว่าตอนนี้ ถึงแม้ว่าไม่จะบอกให้คุณระมัดระวังนะว่าจะทะเลาะกัน คือสุดท้ายแล้วอะค่ะในอนาคตมันก็ยังมีโอกาส คือ คือมันมีหน้าไพ่ของการทะเลาะหรือว่าแบบท้าเลิก แบบ อาจจะแบบว่าปากเสียง มีปากเสียงทะเลาะกัน จู้จี้จุกจิกหงุดหงิดบ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในอนาคตยังไม่มีหน้าไพ่ของการเลิก ในเร็วๆนี้นะคะ มันมีไพ่หกเหรียญเข้ามาก่อน ดังนั้นมันจะมี คือ คือคุณและเขายัง ยังให้โอกาสในความสัมพันธ์กันอยู่ อย่างที่บอกนะคะว่าคุณกับเขาในอดีตที่ผ่านมาแล้วว่าต่างคนต่างมองว่า ระหว่างเราสองคนมันคือโอกาส โอกาสทอง โอกาสที่จะได้คบกัน โอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กัน ดังนั้นไม่ว่าจะยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน ไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคขนาดไหน คุณ คุณและคุณทั้งคู่อะ คุณและเขายัง ยังมองว่า เอ้ย ในอนาคตเราลำบากนะ ไพ่สิบไม้เท้าเราลำบากกันมานานกว่าที่เราจะได้ ได้ ได้คบกัน ได้คุยกันจนถึงทุกวันนี้นะคะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันถึงทุกวันนี้ อ่า นะคะ คุณ คุณและเขาจะพยายามที่จะมองย้อนกลับไปในอดีตว่ากว่า กว่าเราจะได้คบกัน กว่าเราจะได้คุยกัน กว่าเราจะได้แบบเป็นแฟนกันจนถึงทุกวันนี้นะคะ มัน มันยากลำบากขนาดไหน มันต้องฝ่าฟันอุปสรรคขนาดไหนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปากเสียงหรืออะไรกันบ้าง หรืออาจจะทะเลาะกันบ้าง คุณทั้งคู่ก็พยายามที่จะ ไปต่อ พยายามที่จะแบบ เออ ให้อภัยกันแล้วไปต่อ ถึงแม้ว่าในใจลึกๆอะค่ะ ไพ่ หกถ้วย มันอาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้ ถึงแม้ว่าจะยังยังรักอยู่นะคะ ถ้าหากว่ามัน ยังมีความรู้สึกระแวง ความรู้สึกที่ เอ้ย เราและเขาอะมีการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกันหรือเปล่า ถ้าหากว่าว่าความรู้สึกที่ไม่เท่าเทียม ความรู้สึกที่โดนเอารัดเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ย มันก่อตัวขึ้นมาเยอะๆเรื่อยๆอะค่ะ สุดท้ายแล้ว ความรู้สึกของคนทั้งคู่มันไม่ถูกเติมเต็ม มันถูก มันถูกแทน คือความรู้สึกเติมเต็มมันถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกแบบเสียเปรียบได้เปรียบ ถ้าหากว่ายังมีความคิดนี้อยู่ ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันว่าจะหันหลังให้ความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะยาวนานขนาดไหนก็ตามนะคะ ต้องระวังนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ สี่ถ้วย สามไม้เท้า ควีนถือดาบ และเป็นไพ่หกถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลไพ่ทาโร่แนะนำว่า เอ่อ จงให้โอกาส จงให้อภัยนะคะ จงเข้าใจค่ะ เพราะว่าคนเราร้อยพ่อพันแม่นะคะ ไม่สามารถที่จะ เอ่อ ตามใจ เอาใจ หรือว่าได้ดั่งใจไปซะทุกอย่างทุกเรื่อง ก็ต้องมีการปรับจูนเข้าหากัน การ การที่เราและเขายังมีเป้าหมายเดียวกัน ยังมองเส้นชัยณจุดจุดเดียวกันอยู่นะคะ แล้วยังเลือกที่จะให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงเอาใจเขามาใส่ใจเรา จงเห็นอกเห็นใจ จงมีความเมตตาให้แก่กัน นะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันก็จะค่อยๆปรับปรุงแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ แต่ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่แฟร์ มันไม่โอเคแล้ว ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรู้จักการให้อภัยก่อนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ